สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ โอ้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ผู้บ่าวรถไถ Channel นะครับ ฮ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พารถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับ ไปลงงานใหม่นะครับ งานแรกเลย ไม่ถึงไร่ก็ไปนะครับ <laughs> ประมาณงานหนึ่งนี่แหละครับ เนี่ยฝนก็ เริ่มจะใกล้ตกแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวดูเทรลเลอร์เราสุดยอดมาก ยังไม่ถอดล้อคู่ออกเลยครับ เต็มถนนเลยครับเนี่ย คือมันยังไม่เสร็จนะครับ กระทันหัน เอ่อ เจ้าของนาก็เลยมาบอกนะครับ ถอยให้ยักน้อยนะ เจ้าของนาก็เลยมาบอกนะครับว่า ไปเกี่ยวให้หน่อยนะครับ ก็จะขึ้นไปแบบนี้ข้างหน้าก็ยังไม่ได้ตัดนะครับอ๋อ โอเค ลอง ลองล้อออกก่อน ไป นี่ เดี๋ยวจะถอยหลังขึ้นนะครับ เพราะว่าเดินหน้าขึ้น ไม่ได้ ผมว่าเดินหน้าขึ้นไม่ได้ เพราะว่ามันจะติดเหล็กข้างหน้านะครับ อันนี้ก็เป็น เฟืองที่ <laughs> รถเกี่ยวข้าวนะครับ คือคนไปเกี่ยวมือมาแล้วก็ ใช้เกี่ยวเกี่ยวมือ แล้วก็เอารถเกี่ยวเรานี่แหละครับ สีนะครับ สีข้าวเลย นวดข้าว เออ โอเคนี่ เรามาขึ้นรถเกี่ยวกันแล้ว ไป ไปทำงานกันดู อ่า อ่ามีมีมีกระจกหลังด้วยนะเพื่อนๆ จะออกไปได้ไหม เฉียดเสาไปนิดเดียวนะครับ ไปละ ว่ามันขึ้นกองฟางละ เดี๋ยวมาให้พ่อขับดีกว่านะครับ เพราะว่าผมจะถือกล้อง นี่ กองฟางอยู่ด้านหลังด้วย <laughs> นะครับ ต้อง ตัวนี้ยังไม่มีขาค้ำนะครับ ต้องเอาอ่าหมอนมารองล้อก่อนนะครับนี่ พอดีไหม โอ้ พอดีเลย เดี๋ยวจะมาเป็นแอดรถนะครับ โบกรถเลย ข้าวยังไม่หมดนะครับ นี่ นี่ พ่อครับเลย เดี๋ยวจะให้พ่อเป็นคนขับขึ้นนะครับ เดี๋ยวเอาผานหน้าลงก่อนนะครับ อ่า กันรถไหลนะครับ เดี๋ยวมาดู ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับ ขึ้นเทรลเลอร์ครั้งแรก ไปเลย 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 ไป ขวามาจักหน่อย อ่า ไป นี่ถอยหลังขึ้นนะครับ เพราะว่าเดินหน้าขึ้นไม่ได้ ไปเลย ไปเลย ตรงไปเลย โอเค น่าจะได้อยู่ครับ อ่ะ ขึ้นไปละ ขึ้นไปเลย เพราะว่าเทรลเลอร์มันกว้าง กว้าง ว่า ไป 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 ไปเลย ไปเลย ไป ไป ปาก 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 ไปเลย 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 นี่ จังหวะนี้แหละ โอ้ มัน ไปเลย โอ้ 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 เทรลเลอร์หา หา หางมันชันไปนะครับ ไป ไปเลย โอ้ เสียว เสียวแทนเลยครับ น้ำหนักสามตันเนี่ยเอากันนะครับเนี่ย โอ้ เป็นผมไม่กล้าขับขึ้นนะเนี่ย ไป ไป เลย มาเลย อีก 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 ได้อยู่ ได้อยู่ อีก อีก ไป อีก อีก พอ โอเค นี่ไง มันเป็นแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวไปเอา ยางนอกก่อนก่อนนะครับ โอ้เสียวแทนเลยครับ มีอะไรไหมนี่ กลิ้งไปเลย คือหางมันชันไปนะครับ อ้าว โล่ง โอ้พอดีครับ แต่ว่าตอนขึ้นนี่ชันไปนะครับ เสียวเลย เออ ไป โอเค ขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ หายห่วงละ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าตอนลงนี่ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะลง จะลงที่ถนน ถนนลาดยางเลยนะครับ พื้นมันจะแข็งกว่านี้อยู่ อันนี้มันเป็นพื้นดินนะครับ นี่ผมใช้ไม้ เอ่อ ค้ำตัวหางนี้ไว้นะครับ มันทรุดลงไปเลย เห็นไหม จังหวะตอนลงนี่ โอ้ใจหายเลยครับ เดี๋ยวมาเอาท้ายขึ้นกันนะครับ